แปดโมงสามสิบห้านาที เอ็ม อาร์ หนึ่งทับหนึ่ง รอนักศึกษาเข้าชั้นเรียนงานแมคคาทรอนิกส์เบื้องต้น สวัสดีครับใครเข้ามาแล้ว คุณณัฐธิดานะลูกโอเค
ค่ะอาจารย์
จ้า รอเพื่อนเราแป๊บหนึ่ง โอ้ยร้อนมากเลยเช้านี้อาจารย์มารีบเตรียมงาน <coughs> ถามเพื่อนๆหน่อยลูกไม่รู้ตื่นกันหรือยัง
ค่ะ
แล้วเราตื่นหรือยังเนี่ย
เพิ่งเพิ่งตื่นเลยค่ะอาจารย์
โอเคโอเค ล้างหน้าล้างตาเตรียมตัวอาจารย์ก็เหงื่อท่วมแล้วเนี่ย ขึ้นมาร้อนๆมาเตรียม อุปกรณ์ รอสมาชิกเราก่อน เอาหลอดเดียวแล้วกัน ใครเข้ามาแล้วสวัสดีครับ ไปตามเพื่อนหน่อยลูก อาจารย์เตรียมของแป๊บนึง เข้ามาแล้วก็รอสมาชิกนะครับ สามสิบเก้าแล้วแปดโมงสามสิบเก้า ตอนนี้เราเข้ามาสิบคนตามสมาชิกหน่อยช่วยกันหน่อยเร็ว มีคนอ่านไลน์อาจารย์แปดคนเอง อาจารริยาเปิดไมค์ไม่ได้โอเคมีใครเปิดไมค์ไม่ได้อีกไหมลูก ครบหรือยังเอ่ยสิบห้าคนเองลูกตามหน่อยแล้ว ห้องเราทั้งหมดสามสิบนะสามสิบ มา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  มาแล้วมาแล้วหายไปไหนกันหมด <coughs> คาบแรกเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นในรูปแบบสาธิตนะครับอ่าสาธิตเดี๋ยวรอสมาชิกเราเข้าครบก่อนแล้วก็คาบสองอาจารย์วัชรินทร์จะเข้ามา สอนเราในส่วนทฤษฎีเพิ่มเติมในภาคภาษาอังกฤษ เพราะว่าอาจารย์มีเวลาแค่คาบเดียวนะครับใช้เป็น สาธิตให้พวกเราเห็นของจริงนะครับ จะได้รู้ว่าอ๋อไอเนื้อหาที่อาจารย์สอนอาจารย์ส่งเนื้อหาไปตั้งแต่เมื่อวานมีใครอ่านดูแล้วบ้างหรือยังครับ ในคลาสรูม เนื้อหาที่จะเรียนวันนี้ มีไหมลูก มีไหมมีไหมมีใครไปดูแล้วบ้างว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันอาจารย์ใส่ไปให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ไม่มีเลยเงียบเลย เงียบเลยเงียบเลย
บ้านใครฝนตก
อ่ากบร้องแล้ว กบร้องแล้ว เร็วตามเพื่อนกันหน่อยแล้ว ได้เวลาแล้วตอนนี้แปดโมงสี่สิบสามแล้ว ก็เดี๋ยวรอเพื่อนอีกสักห้านาทีแล้วเดี๋ยวเราไปดู พร้อมๆกันวันนี้นะครับงานส่งกันส่งกันหรือยังเอ่ยครั้งที่แล้วของอาจารย์วัชรินทร์ Wiring Time Delay Circuit Diagram วันนี้ของอาจารย์วัชรินทร์ให้เราทำใช่ไหม อาจารย์เห็นมีคนส่งแล้วด้วยนะโอเคตรงนี้อาจารย์จะเอาตรงที่เราส่งเนี่ยไปเป็นคะแนนด้วยนะครับเป็นคะแนนเก็บด้วย ส่วน งานของวันนี้ เดี๋ยวเป็น Google Form นะลูกวันนี้เราสบายๆเป็น Google Form ถามตอบให้รู้ให้เช็คว่าพวกเราเนี่ยเรียนวันนี้แล้วเข้าใจไหมถ้าเข้าใจก็ถือว่าโอเคละ เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้ทีหลังหลังจากเรียนทฤษฎีกับอาจารย์วัชรินทร์จบ ตอนนี้เข้ามาแล้วยี่สิบคน อีกสิบคนช่วยตามเพื่อนหน่อยลูก แล้วมีคนยังไม่ส่งงานด้วยนะของอาจารย์วัชรินทร์นะลูก ขาดอยู่ห้าคนที่ เห็นรายชื่อนะลูก เดี๋ยวอาจารย์เอาส่งในไลน์ให้ละกันว่ามีชื่อใครบ้าง วันนี้อาจารย์เขาน่าจะมาตรวจดูนะแล้วก็สอนเนื้อหาที่เป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องทฤษฎีวันนี้ไม่เยอะนะครับขอให้เราทำความเข้าใจแล้วกันมันแค่อุปกรณ์พวกกลุ่มสวิตช์ เป็นสวิตช์ง่ายๆที่ ใช้งานได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตรงนี้เป็นสวิตช์ทั้งหมดเลยเคยเห็นสวิตช์หน้าตาแบบนี้กันไหมลูกเคยเห็นไหมครับ นี่คือสวิตช์ทั้งหมดเลยนะในรูปที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือสวิตช์ทั้งหมดเลยเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะสาธิตให้ครบทั้ง สามแบบเลย ทฤษฎีเดี๋ยวเราอ่านเพิ่มเติมเองได้แล้วก็ อาจารย์วัชรินทร์จะเข้ามาดูแลเราในส่วนทฤษฎีด้วย นะครับมีใครเคยเห็นไหมสวิตช์แบบนี้ นี่คือสวิตช์ทุกตัวเลยนะครับมีตัวไหนมันดูแล้วเป็นตัวคุ้นตาเราบ้างไหมครับ มีไหมลูก มีไหมมีไหม ธนกร
ครับ
ธนกรเคยเห็นตัวไหนบ้างไหมครับในรูปที่อาจารย์โชว์อยู่ตรงนี้
เคยเห็นตัวสีดำครับอาจารย์
เคยเห็นตัวสีดำมาเขาเรียกอะไรรู้จักไหมลูก
ไม่รู้จักครับเคยเห็นพี่เขาเอามาใช้
อ๋อตัวสีดำเนี่ยเขาเรียกว่า limit switch หรือบางทีก็อาจจะเรียก micro switch นะถ้ามันตัวเล็กๆหน่อย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่ะเดี๋ยวรอสมาชิกเราครบแล้วก็อาจารย์จะพาไปดู นั่นขอพูดคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับอ่าสวิตช์อุตสาหกรรมนะครับที่ บางครั้งถูกเรียกว่าเป็นเซ็นเซอร์อ่าฟังดีๆนะบางครั้งมันถูกเรียกว่าเป็นเซ็นเซอร์หรือบางทีเขาก็เรียกว่า sensor switch อาจารย์ให้นิยามไอ้สวิตช์กลุ่มนี้ว่ามันคือสวิตช์ที่ทำงานได้คล้ายๆแล้วกันครับคล้ายๆกับเซ็นเซอร์อ่าหรือเราจะเรียกว่าเป็นสวิตช์เซ็นเซอร์ก็ได้นะครับสวิตช์กลุ่มนี้ อาจจะเรียกเป็นสวิตช์เซ็นเซอร์ก็ได้นะครับมันคือ สวิตช์ธรรมดานี่แหละแต่มันทำหน้าที่คล้ายๆกับเซ็นเซอร์ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอแคปหน้าจอนิดนึงลูกเปิดเปิดกล้องเลยครับใครมีกล้องเปิดกล้องหมดเลย อ่ะเดี๋ยวลืมเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของงาน การทดสอบการสาธิต เปิดกล้องหมดเลยลูกใครที่เข้ามาแล้วเปิดกล้องหมดเลยมีฟิลเตอร์เล่นกันด้วยเว้ยเจ๋งเว้ยเดี๋ยวอาจารย์ไปหาเล่นมั่งเว้ย ว่าจะโหลด sound โหลดไอ เสียงไอ้นี่มา เสียง The Voice อ่ะ ไม่ได้โหลดเลยเห็นนักเรียนเอามาเล่นอ่ะเปิดกล้องเลยครับอาจารย์ขอแคปหน้าจอหน่อยลูก
เปลี่ยนทุกอย่างแล้วอาจารย์งานแอปเปลี่ยนเสียงก็ทำได้
มีไหมธนากรมีไหม เออแอปเปลี่ยนเสียงนี่นะเอามาเล่นมั่งอ้าวเปิดเปิดกล้องให้อาจารย์หน่อยเลย
อาจารย์ครับ
ใครมีกล้องครับผม
อาจารย์ครับ ยู เอส บี ผมไม่มีแล้วครับอาจารย์
ยู เอส บี คือหมายความว่า
พอร์ตครับอาจารย์พอร์ตของโน้ตบุ๊กผมไม่มีแล้วครับ หมดแล้วครับ
อ๋อครับก็ใครมีกล้องเปิดกล้องหน่อยลูก เฮ้ยใครส่งเสียงมา เออธนากรมีเล่นหมดเลยนะมีครบเลย เปิดกล้องให้อาจารย์หน่อยเร็วขอแคปหน้าจอหน่อยเร็ว
มีครบครับ
ปีละภพเปิดแล้วเร็ว
มีครบทุกอย่างแล้วตอนนี้อาจารย์
อ่า กฤษณพงศ์เปิดแล้วเร็วเดี๋ยวเราพร้อมเรียนกันแล้วครับเปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อย เออมีฟิลเตอร์ด้วยไหมธนากรมีครบเลยครับ อ่าพัทละประภามีกล้องไหมครับเปิดหน่อยชนนัทธิดามีกล้องไหมลูก สุภกิจมีกล้องไหม ทันทะเอียดมีไหมครับใครมีกล้องเปิดกล้องเลย อาจารย์ไม่รู้ว่าใครอยู่กับอาจารย์บ้างนะเนี่ยเห็นมีสามคนเองเนี่ยสี่คนอ่ะคนนี้เป็นเม็ดถั่วไปแล้ว
ชลณธิดาคงไม่มีกล้องค่ะอาจารย์
โอเคกดกดกดยกมือให้หน่อยอ่าใครไม่มีกล้องกดยกมือให้หน่อย นี่มันเป็นอะไรถั่วหรือมันเนี่ย มันใช่ไหม
ของผมไปเรียนครบทุกคนครับ
อ้าวเปิดให้หน่อยเร็ว เร็ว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 เปิดกล้องหน่อยเร็วเดี๋ยวจะได้พาไปดูสาธิตการทำงาน เดี๋ยวอาจารย์ก็จะต้อง ใช้อีก user หนึ่งนะ login เข้ามาด้วย มีเพื่อนเราหายไปอยู่นะเฮ้ยที่เหลือเป็นไงเปิดกล้องหน่อยเร็วขอแคปหน้าจอก่อนเร็วอาจารย์ต้องส่งงาน M I U C ใครมีกล้องเปิดกล้องไว้เลย ใครมีกล้องเปิดกล้องให้หน่อย เฮ้ยมีอยู่สองสามคนเองเหรอ ที่เหลือว่าไงลูก ธัญลักษณ์มีกล้องไหม
เป็นซ่อมน้อย
อ่ามันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ยมันเงียบจังอ่ะคนอื่น
อยู่ครับอาจารย์ผมเป็นซ่อมอยู่
มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ห้าคนเองใครมีกล้องเปิดกล้องเลยลูกอาจารย์จะแคปหน้าจอแล้ว
แป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์
อันนี้ชนนัทธิดาไม่มีกล้องอาจารยาไม่มีไมค์
ครับแล้วก็มีคนไม่เข้าเรียน
แล้วคนที่เข้ามา หายไปไหนเนี่ย ล็อกอินเข้ามาแล้วนอนต่อหรือเปล่าคุมโปงต่อไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย เปิดกล้องให้อาจารย์หน่อยกันเลย ขอเก็บ ขอเก็บบันทึกหน่อย <coughs> เร็วเร็วเร็ว เออ มากันเนี่ย รอนานแล้วเนี่ยรอนานแล้ว หรือไปตามเพื่อนให้อยู่เลย ไม่ได้มานั่งหน้าจอ เดี๋ยวเปิดกล้องเลยแล้วหมามาแล้ว
อาจารย์สนุกกับเอฟเฟกต์ไหมอาจารย์
อะไรนะ
สนุกกับเอฟเฟกต์ไหมครับอาจารย์
อะไรอ่ะนี่ไง ระเบิด มีปืน อ่ะเดี๋ยวขอ อุ้ย ใครมีกล้องเปิดค้างไว้เลย ถามไว้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์ลืม วันนี้มี อาจารย์มาช่วยเราด้วยนะ เป็น อาจารย์วรุษนะครับเขาจะมาช่วยถือกล้องให้อาจารย์ อ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของ ทฤษฎีนิดนึงลูกเป็นหัวงานแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูสาธิตการทำงานของสวิตช์ทั้งหมดตรงนี้ที่เราเห็นคือสวิตช์หมดเลยนะครับนะเราเรียกว่ากลุ่มของสวิตช์เซนเซอร์ซึ่งมันสามารถทำงานได้คล้ายๆเซนเซอร์นะหรือบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเซนเซอร์เลยก็ได้นะครับในบางชนิดในบางตัวอ่านะครับตรงนี้เป็นสวิตช์หมดเลยนะครับที่เราเห็นเนี่ย นะบางคนงงเฮ้ยสวิตช์อะไรวะ รีเลย์ตัวที่เราเรียนไปก็เป็นสวิตช์รูปแบบหนึ่งแต่ว่าไม่มีปุ่มกดนะครับในตรงนี้ทั้งหมดเราจะสังเกตเห็นมีอยู่ตัวเดียวที่มีปุ่มกดคือไอ้ตัวนี้ อ่าตัวเดียวที่มีปุ่มกดแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้วิธีการกดนะครับให้มันทำงานตัวนี้เราเรียกว่าตัวตัวแรกนี่เราเรียกว่า limit switch นะครับ limit switch นะครับอ่าการขอไปไวนิดนึงนะ limit switch เดี๋ยวตรงเนี้ยอาจารย์ใส่ PowerPoint กับ พี ดี เอฟ ไว้ให้เราแล้วใน Classroom เราสามารถไปดาวน์โหลดหรือไปหาอ่านเพิ่มเติมได้เพราะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ไปไวนิดนึงเพื่อจะไปพาไปดูสาธิตนะครับ limit switch นะครับมันจะมีคานหรือเป็นกระเดื่องอยู่นะซึ่งอาจจะมีลูกกลิ้งด้วยบางตัวบางตัวก็เป็นกระเดื่องออกมาบางตัวก็เป็นปุ่มยื่นออกมาแบบนี้วิธีการก็คือ มันจะถูกกดหรืออาจจะใช้วิธีการ กดมันโดยการชนนะครับชนหรือเลื่อนมาโดนหรือ กดมันเองด้วยมือนะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ใช้วิธีการกดด้วยมือจะเป็นการเลื่อนมาชนหรือว่าสัมผัสมันอ่านะครับนี่คือ limit switch ทีนี้ไอ้ limit switch เนี่ยมันจะคล้ายๆรีเลย์อ่าฟังดีๆนะมันจะคล้ายๆรีเลย์เราเห็นไหมมันมีสามขา มีสามขานะครับมันจะมีขา common เอ็น ซี แล้วก็ เอ็น โอ เพราะฉะนั้นทางด้าน output ของมันเนี่ยเหมือนรีเลย์เลยแต่มันไม่มีขดลวด โอเคนะ limit switch ฝั่ง output ของมันเนี่ยจะคล้ายกับฝั่งหน้า contact ของรีเลย์แต่มันไม่มีขดลวดนะครับปกติรีเลย์คือเราใช้ขดลวดสั่งให้มันทำงานแต่ limit switch มันใช้การกดแทนนะไม่มีการไม่มีการใช้ขดลวดนะเพราะฉะนั้นมันเป็นสวิตช์นะไม่ต้องจ่ายไฟไม่ต้องจ่ายไฟแต่ว่าทางฝั่ง contact เนี่ยก็คือจ่ายไฟกับหน้าสัมผัสเพราะฉะนั้นจะมีฝั่ง เอ็น ซี กับ เอ็น โอ ให้เลือกใช้ใช้ด้านไหนก็ได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราไปอ่านเองเนาะ ต่อมา reed switch ครับ reed switch มีใครรู้จักบ้างลูก เคยเห็นไหมแบบนี้ reed switch นะครับ R W E D แล้วก็ switch reed switch ข้างในจะมีหน้าสัมผัสอยู่หน้า contact จะอยู่ข้างใน ครับส่วนด้านนอกเป็นขดเป็นกระเป๋อเป็นกระเป๋อแก้วซึ่งบางมากการใช้งานตัวนี้ต้องระวังนะครับตัวนี้นะครับเป็นเหมือนเซ็นเซอร์ที่ใช้ตรวจจับแม่เหล็กได้นะเนื่องจาก contact ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะมันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อ มันตรวจเจอสนามแม่เหล็กหรือมีสนามแม่เหล็กเข้ามาใกล้ๆมันนะครับเออแป๊บนึงอาจารย์วรุษ เอาอันนี้ให้อาจารย์หน่อยในตู้ข้างล่างในตู้กระจกอ่ะที่มีพวงกุญแจเสียบๆอยู่สีดำๆเอามาอันหนึ่ง อาจารย์ลืมหยิบ ในตู้โชว์อ่ะตรงข้างตู้เย็นอ่ะ มันจะมีพวงกุญแจอยู่ในตู้อ่ะที่อยู่ในชั้นไม้อ่ะ เอามาอันหนึ่งสีดำๆอ่ะเรียกอะไรก็ได้ มันไม่มีกุญแจมีแต่พวงโอเค ครับเป็นอ่าสวิตช์ชนิดหนึ่งที่ไม่มีไม่มีการกดปุ่มแต่ว่ามันจะทำงานเมื่อมันตรวจเจอแม่เหล็กหรือมีแม่เหล็กเข้ามาใกล้นะเรียกว่า reed switch ครับ สภาวะการทำงานปกติมันจะอยู่ในลักษณะ เอ็น โอ นะครับเราจะเห็นไหมเนี่ยอ่าน่าจะเห็นนะ contact มันจะห่างกันอยู่เห็นไหมครับ contact มันไม่แตะกันนั่นหมายความว่าถ้าอาจารย์จ่ายไฟฝั่งนี้กระแสไฟจะไม่สามารถไหลมาอีกฝั่งหนึ่งได้ จนกว่าจะมีสนามแม่เหล็กเข้ามาใกล้ พอมีสนามแม่เหล็กเข้ามาใกล้ไอ้ contact ข้างในมันถึงแตะกันกระแสถึงไหลผ่านได้นะนี่คือ reed switch โดยปกติจะเป็น เอ็น โอ นะครับเมื่อเจอแม่เหล็กมันจะกลายเป็น เอ็น ซี คือมันจะแตะกัน อ่าต่อนะครับตัวนี้โหตัวนี้ก็สวิตช์นะเนี่ยเคยเห็นไหม บางคนเห็นตัวนี้งงว่าสวิตช์อะไรวะเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าสวิตช์ประหลอดนะครับสวิตช์ประหลอดหรือว่า Mercury switch อ่า Mercury switch ข้างในจะมีสารประหลอดอยู่ นะครับกลมๆนะครับอ่ากลมๆที่เหมือนตะกั่วนะครับมันคือสารประหลอด นะที่เอาใส่ไว้ในประหลอดวัดไข้อ่ะนะน่าจะเคยเห็นนะครับหรือประหลอดที่ใช้วัดอุณหภูมิ อ่ามันจะมีตัวสีเงินเงินอยู่ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยเขาใส่สารอื่นปนลงไปนะให้มันเป็นสีแดงเห็นชัดขึ้นแต่ถ้าเดิมเนี่ยประหลอดจะเป็นสีนี้ อ่าเป็นสีเหมือนออกตะกั่วตะกั่วแบบนี้นะตัวนี้มันใช้วิธีการทำงานก็คือถ้าเอียงมาตามรูปนี้ครับมันจะมีขั้วต่ออยู่ซึ่ง contact มันจะอยู่ข้างในเอาเอาวางนี้ก่อนอ่า contact มันจะอยู่แล้วเดี๋ยววรุษเตรียมถ่ายเลย จะ login ให้ก่อนอ้าว เราต้องกดใหม่อีกแล้วเนี่ย อ่าต่อนะครับต่อต่อ อ่ามาต่อกัน ในส่วนของสวิตช์ประหลอดนะครับมันใช้การไหลของประหลอดนะสามารถกลิ้งไปกลิ้งมาได้นะครับก็คือเมื่อ มันกลิ้งมาฝั่งที่มี contact นะกระแสไฟก็จะไหลผ่านจากขั้วนี้ไปหาขั้วนี้ได้ ถ้าประหลอดมันกลิ้งไปฝั่งปลายฝั่งด้านปลายของ หลอดแก้วไอ้ฝั่งนี้ก็ไม่เชื่อมต่อกันมันคือโลหะนะประหลอดคือโลหะชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่านี่นะครับกลิ้งมาฝั่งนี้ก็ สัมผัสได้นะในทางอุตสาหกรรมเวลาใช้งานก็จะอยู่ในเคสแบบนี้ หรืออาจจะมีเคสแบบอื่นนะที่เป็นพลาสติกเป็นไฟเบอร์อันนี้เป็นโลหะเขาจะใส่สวิตช์อยู่ข้างในแล้วก็ต่อสายออกไปใช้งาน สองขั้วนะครับอันนี้เดี๋ยวเราอ่านเพิ่มเติมเองนะครับเดี๋ยวไอตัว reed switch ก็เหมือนกันเวลาใช้งานมันจะอยู่ในรูปแบบนี้ครับ อันนี้ใช้งานกับพวก pneumatic หรือพวกงานอุตสาหกรรมเขาจะเอาไปยึดติดแล้วมีเคสอยู่ข้างในก็คือไอ้หลอดแก้วนี่แหละ อ่าเดี๋ยวเนาะอาจารย์ปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะปรับเป็นอีกกล้องหนึ่ง ฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะปิดเสียงแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับเสียงชัดไหมลูก กล้องนี้เสียงชัดไหมครับ
ชัดครับ
โอเคโอเค อ่ากล้องเสียงชัดอยู่นะ โอเคเห็นพวกเราเยอะแยะเลย นี่ครับอาจารย์วรุษนะเดี๋ยวจะช่วยดูแลเรา ส่วนกลาง กับกล้อง เสียงชัดอยู่นะครับ อ่าจำอุปกรณ์พวกนี้ได้ไหมอาจารย์วรุษถ่ายที่อุปกรณ์หน่อยครับ อ่าวันนี้เราไลฟ์สดกันเลยครับนี่ ชุดนี้ อ่าตรงนี้เป็นในส่วนของรีเลย์นะรีเลย์อ่าใครติดสงสัยอะไรตรงไหนถามอาจารย์ได้เลยนะตรงนี้เป็นรีเลย์ที่เราเคย test กันแล้วตัวเดิมนี่แหละอ่าตัวเดิม นะครับ ตัวเดิมตัวเดิมอ่า เห็นหน้าอาจารย์ก็ได้ครับอาจารย์มรุตมาเราก็ดูในจอ งงอาจารย์มรุตงง โอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของหลอดไฟนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเสียบโชว์หน่อย อาจารย์ต่อไว้อันนี้น่าจะเห็นนะไฟติดสว่างนะโอ้สีเหลืองมันคล้ายๆคลึงกับสีโต๊ะสีเหลืองนะครับตอนนี้อาจารย์ต่ออยู่ฝั่ง N C นะครับ เอ็น ซี ก็คือเสียบปลั๊กปุ๊บไฟติดเลยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าอาจารย์จ่ายไฟเข้าขดลวดรีเลย์ ไฟน่าจะติดหรือดับครับ ถ้าอาจารย์สั่งงานไปที่รีเลย์ตัวนี้นะครับโดยการจ่ายไฟเข้าฝั่งขดลวด เราคิดว่าไฟจะติดหรือดับ
ดับ ติด
ดับนะครับโอเคนะเพราะว่าตอนนี้ต่อฝั่ง เอ็น ซี นะครับฝั่ง เอ็น โอ อาจารย์เอาออกไปแล้ววันนี้ใช้หลอดเดียวพอ อ่าเห็นไหมเนี่ยอาจารย์เอาไฟจาก power supply สิบสอง โวลต์มาจ่ายให้ฝั่งขดลวด เมื่อ มีไฟเข้านะครับที่ฝั่งขดลวด หลอดไฟก็จะดับโอเคเราก็แบบนี้เนาะ งั้นตอนนี้ยังไม่จ่ายไฟนะครับไฟจะติดอยู่ไฟจะติดอยู่ ดูยากหน่อยนะเปลี่ยนสีฟ้าดีกว่า ทีแรกใส่สีฟ้านี่แหละนะครับแล้วก็เอาสีเหลืองมาลองก็เลย กลายเป็นสีเหลืองโอเคสีฟ้า